สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ในซีรีส์ นอนแมว Solo Mon Version Master Rank Monster ที่ผมจะต้องมาจัดการในครั้งนี้ก็คือเจ้า Valstrax นะ หรือเรียกง่ายๆว่า Warfox ส่วนอาวุธที่สุ่มมาได้ก็คือพองแมลง โดดจิ้มเข้าไปเลย เก็บผงแมลงให้เต็มก่อน โดดมา โอ้โห โดนเสยเต็มๆ จะยังไง จิ้ม ตายไหมตายไหม โอเค ยังรอดอยู่ เดี๋ยวกิน Max Potion ก่อน เก็บผงแมลงสีสุดท้ายก่อน สีเหลือง อยู่ตรงไหนนะ ไม่ใช่ ปีกเป็นสีแดง โอ้ย จิ้มอีกแล้ว ตะกระเดกกระดอน อุ้ย เฉียด เอาพองแมลงนวดขามาสักหน่อยหนึ่ง เฮ้ย ยังโดนอีกเหรอ หลบออกมา กินยาให้ดีก่อน ยิงมา กินยาเข้าไป Max Potion กินเข้าไป โอเค พ่นเลเซอร์ โอเค Advance Round Slash เข้าไป นวด นวด นวดมาหน่อย Tentacle Slash ไอ้สีเหลืองมันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอสักที Advance Round Slash สวนไป จิ้ม จิ้ม ถอยออกมาก่อน เทคตัวเข้าไปใหม่ จิ้ม โดนปีกอะไม่โดนหัว stamina หมด ร้องพอดี เสียจังหวะ เอ้ย ปีกมา เอ้า อ๋อ ติด paralyze พอดี รอดไปนะ อ่ะ นวดหัว แล้วก็ Tentacle Slash นวด นวดเข้าไป นวดเข้าไป มือ เทคตัวหลบ โอเค รอด จิ้ม เข้าหัว จิ้ม เข้าหัว จิ้ม เข้าหัว โดด ได้ยิงไว้เว้น ไม่โดน แหม โดนปีกมันสวนกลับอีก หลบ กิ้งหลบ อ่ะ ได้ผงสีเหลืองแล้ว ต่อไปก็ขาดผงสีแดงสินะ หัวใช่ไหม โอเค ครบ3สี สวย มาฟัน ฟันเข้าไป กิ้งหลบ เทคตัว แล้วก็จิ้ม จิ้ม จิ้มก็ เอ้า ดอกนี้จิ้มไม่โดน Advance Round Slash เข้ามา เทคตัวหลบมาก่อน จิ้มเข้าไป โดดเทคตัวกลางอากาศ ว่าไง ไม่โดน เทคตัว จิ้ม จิ้ม ปีก แหม มันไม่โดนหัว เทคตัวมา ได้ไวเวิร์น เต็มเต็ม damage พอใช้ได้ มาละเซเลกิออส งั้นเดี๋ยวขอ ขี่หน่อยก็แล้วกันนะ ไลออน มา ขีบยับแล้วเขาเนี้ย คืบยับ คืบยับ คืบเข้าไปเอา คืบเข้าไป ยังไม่หมด คืบเข้าไปเรื่อยๆ สไลด์คืบเข้าไปเมาส์ finisher บินขึ้นมาแล้วก็ทืบ ทืบอีกครั้งหนึ่ง โอเคเอาหัว ลำพอง ลำพองลำพองไม่ใช่ลำพองนะไม่ใช่ลำพองพยองก้าวลำพองแมลง ฟาดเพชรซิลสแลดเข้าไป เพชรซิลสแลดเบาเบาไม่ค่อยโดนหัวเท่าไหร่เทคตัวมาจิ้มอ้าวหนีไปละ ได้เดี๋ยวค่อยตามไปจัดการมัน Advancing เราสแลด เฮ้ยชาร์จลมไม่ใช่ชาร์จลมแอดบูชอินเทปิดฮาช่วยงั้นกระเด็นกระดอน ไหนแง่นดูสิอยู่ตรงไหนเนี่ย มาแล้ว ซูเปอร์แมนไดรฟ์หลบได้ Advancing เราสแลดแบบเลยเทคตัวเอ้ยชาร์จลมโอ้ยแล้วอย่างนี้จะไปตีพุงมันยังไงวะเนี่ยจิ้มไปเลยแล้วกัน ไม่ได้อ่ะนี่ไงไม่ทัน ร้อง เอ้ารอดได้ไงเนี่ยโดดกระโดดไม่ถูกจังหวะ เอ้ย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเต็มเต็มเลยเลเซอร์ปีก ยิงมา Advancing หลบสวยหลบสวย Advancing เราสแลชเข้าไปคุกวงในปีกมา เทคตัวไม่ทันโดนจิ้มตายไหมตายไหมหลบเรียบร้อยไม่รอดนอนแมวเฮ้ย มาเจอกันใหม่หน่อยสิ เปิดอาวุธ Advancing เราสแลชเข้าไป เทคตัวจิ้ม โอเคได้ผงจิ้มได้ผงเหลืออีกสีหนึ่งสีเหลืองสีเหลืองมาอยู่ตรงขาหน้า ได้ไหมไม่ได้ ขาหน้าโอเคได้ละ หน้ากระตุกเอาพองแมลงตีหน้าเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยมันปล่อยลูกพลังมาหลบไหมไม่พ้นตัวกระเด็นกระดอน เทคโตขึ้นไปไม่ได้มุม พุ่งมาละกิ้งโลโอเคเข้ามาฟาดเข้าไปที่หน้า ใช้ซับซิลสแลชโดนไหมไม่โดนกิ้งหลบไม่พ้นโดนระเบิดต่อคอมโบไม่เป็นไรนอนอยู่เป็นไอเฟรม ลุกขึ้นมา ฟาดต่อไปเรื่อยๆใกล้แก้ไวรัสได้ละ เอ้ยโอเคพ่นพลังมาไม่โดนหลบมาทางนี้ ปุ๊บ หลบ กิ้งหลบโอเค ไวรัสแก้เรียบร้อย กิ้งไป ตีมาจากขาหลังไม่มี damage เลยตีหางไม่ได้มันม้วนตัวหนี อ่ะหนีไปอีกแล้วโอ้โหแล้ว Intrepid Heart แตกโอเคเดี๋ยวค่อยตามไปจัดการมัน มา กินไมซิส buff พลังโจมตีหน่อย วิ่งเข้ามา เปิดด้วย Advancing Round Slash เข้าไปที่หน้าเอ้า ร้องเหรอโดดพอดีหลบเสียงร้องได้จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปที่ปีกเอ้าขี่ได้สวยสิครับ มาไลออนเดี๋ยวพามาไปหม่งที่หน้าศาลเจ้า30คูณสวัสดิ์ เข้ามาแต่จะกดเปิดด้วย Advancing Slash ไม่ได้นะเดี๋ยวมันเลยนี่เราเอากระบองออกมาเฉยๆ Tetrasil Slash โอ้ตัวกระตุกพอดีโชคดีไปกัดหลบ กัดโอ้นี่หลบไม่พ้นตัวกระเด็นเลยเอ้าติพาไลท์สวย วิ่งเข้ามา Tetrasil Slash ฟาด ต่อลำกระบองต่อ Tetrasil Slash เอ้าแมลงหมด เฮ้ยเสียดายเก็บผงแมลงใหม่ หลบ พ้นสวย เก็บผงสีเหลืองได้แล้วต่อไปก็สีแดงที่ปีก ปีกมันได้สีแดงเอ้าเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆ โอเคได้สีแดงแล้วต่อไปก็สีขาว ไล่มาไม่โดนกระโดดหลบไม่พ้นจังหวะนี้โอ้ยโชว์กางเกงในหลายอีกแล้ว กินยาปึ๊บ ผมแมลงสีขาว เฮ้ย กัด ติดสตันไหมไม่ติด เอาไงจิ้มหลบได้ ระเบิด เต็มเต็มแต่ยังไม่ตาย กินยากินยา Mega Potion ซดเข้าไปเปิดขึ้นมา เก็บผงแมลงไม่ได้อ่ะ จะโดดก็โดนมันเอาปีกจิ้ม กินยากินยากินยา Max Potion เลือดเต็มสวย Advancing Round Slash เข้าไป ฟาดเลยไม่ต้องมีผงสีขาวก็ได้หลบ หลบเข้ามา ฟาดฟาดฟาดลำกระบอง Tetrasil Round Slash Intrepid Heart ช่วยเราไว้สวย แล้วไอ้ผงแมลงสีขาวมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ร้อง กระโดดหลบโอ้ยไม่พ้น ไม่ได้อะทำไมได้แต่สีเหลืองโอเคไปหางเป็นสีขาว ครบ3สีแล้วมา แกไม่รอดแน่ฮามะจิ้มโอเคสวยเจอคิตเตเนเตอร์เข้าไปลำกระบองลำเอ้าทำไมมันนอนแป๊บเดียวเองอะ โอ้ยมันบินอยู่แล้วมันนอนมันล้มแป๊บเดียวเสียดาย โดนจิ้มกระเด็นกระดอนแล้วพี่เซเลกิออสมาก็ยืนอยู่เฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรระเบิดเต็มหลัง Max Potion เฮ้ยโอ้ยโอเคที่มันบินมาเฉี่ยวไปไม่โดนหัวไม่งั้นแล้วก็ได้นอนแมวอีกรอบแน่ เอายังไงกิ้งหลบ โอเค Advancing Round Slash เข้าไปกิ้งตั้งท่า Advancing Round Slash หลบมาได้โอ้โหปีก2จิ้ม ฟันลงมา ตีตี เทซาซิลเราสแลดเข้าไป มาเล็งตรงหางก่อนก็ได้ ตีง่ายดี ระเบิดไม่โดน เล็งหาง เล็งหางเอาไว้ หันหน้าไปละ หลบ เปลี่ยนคัมภีร์กระโดดหลบ โอเค สวย ฟาดเข้าไป เข้าหน้า ระเบิดที่พื้น โอเค ไม่มีอะไร บินขึ้นมา จะพุ่งไหม ไม่พุ่ง แต่เอาปีกจิ้ม วิ่งหลบ โอเค ไม่โดน เข้ามา เล็งที่หาง ฟาดหาง ฟาด ฟาด โอเค หางขาด ไอ้ด้วน ต่อไปก็จิ้มหน้าได้เลย จิ้มเข้าหน้า หน้าแหก หน้าฟ้าแล้วด้วย จิ้มลงไป โดดเทคตัว เอ้า โดนอะไรล่วงอ่ะ อย่างนี้ก็ได้โอกาสละ ฟาด เอ้า เรียบร้อยละ จัดการวอลฟ็อก เรียบร้อย เอาละครับ คุณผู้ชมก็จบลงไปแล้วนะ สำหรับคลิปที่ 20 เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ